วันนี้จะพามาดูนะครับวิธีการทำฝ้าภายนอกรอบบ้านเลยนะครับสำหรับบ้านน็อคดาวน์หลังนี้ของผมนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ก็จะพามาแนะนำวัสดุอุปกรณ์นะครับรวมถึง งบประมาณที่ผมใช้นะครับสำหรับการทำฝ้าภายนอกบ้านหลังนี้นะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าพื้นที่ตัวฝ้าภายนอกของผมจะอยู่สักประมาณ 20 กว่าตารางเมตรนะครับเฉพาะพื้นที่ฝ้าภายนอกนะครับใช้งบประมาณไปเนี่ยไม่เกิน 4,500 เท่านั้นเองนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการตั้งแต่ต้นเลยนะครับ หลังจากที่ผมสร้างบ้านหลังนี้มานะครับภายในเนี่ยผมทำเสร็จได้เกือบ 100% แล้วสามารถที่จะเข้าอยู่พร้อมอยู่ได้แล้วนะครับก็จะเหลือเฉพาะภายนอก ในส่วนของตัวที่ผมจะทำในวันนี้ก็เป็นตัวฝ้าภายนอกก่อนเลยนะเราจะไล่ทำจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ มาดูวัสดุหลักๆที่เราจะใช้ในงานนี้นะครับตัวแรกก็จะเป็นตัวฝ้าเพดาน ไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับลายไม้เซาะร่องตัว U นะครับตัวนี้เป็นสีธรรมชาติของตราเพชรครับขนาดความหนาแผ่นอยู่แค่ 4 มิลนะครับตัวนี้แล้วก็กว้าง 60 ยาวเมตร 20 เซน อีกตัวนะครับที่ผมจะใช้งานร่วมกันก็จะเป็นตัวฝ้าระบายอากาศลายไม้เซาะร่องเหมือนกันนะครับตัวนี้แต่ตัวนี้เราจะใช้ร่วมกันบริเวณตรงมุมของตัวบ้านนะเพื่อใช้ในการระบายอากาศใต้หลังคาได้ด้วยนะครับ ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นไม้มอบนะครับสีธรรมชาติเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำสีอีกครั้งหนึ่งตัวนี้ก็เป็นของตราเพชรเช่นเดียวกันนะครับ1แผ่นก็ราคาต้องบอกว่าไม่แพงนะครับสำหรับอุปกรณ์ทำ ฝ้าเพดานรอบนอกนะครับ อีกตัวที่สำคัญเลยตัวนี้ก็จะเป็น ซีไลน์นะครับที่เราใช้ทำฝ้านี่แหละครับผมก็ใช้ทั้งหมดจำนวนประมาณสัก20 เส้นนะครับสำหรับงานนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยนะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะแบ่งระยะนะครับตามแนวของตัวโครงหลังคาด้านใต้ของเรานะครับตัวนี้ตามแนวจันทันเลยครับที่ระยะทุกๆ30 เซนนะเพราะเราจะวางตัว แปนะครับหรือว่าตัวซีไลน์เนี่ยทุกๆ30 เซนตามแนวของหลังคาเลยจากนั้นเราก็จะยึดนะครับตัวโครง ของซีไลน์ทำฝ้าของเราเนี่ยกับตัวจันทันโดยตรงไปเลยนะครับโดยการใช้สกรูปลายสว่านยิงยึดนะครับทุกระยะ30 เซนที่เราได้หาไว้นะครับ แนะนำว่าบริเวณตรงจุดรอยต่อนะครับให้ควรอยู่ใกล้กับตัวจันทันมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะเป็นการยึด จุดรอยต่อทั้ง2เส้นเนี่ย ให้ใกล้กับ ตัวจันทันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้จุดรอยต่อเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัวโครงซีไลน์ของฝ้า กับแนวหลังคาได้ตามระยะที่เราต้องการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับถัดมาเดี๋ยวเราก็จะทำการติดตั้งตัวแผ่นฝ้าของเราได้เลยนะครับ ตรงนี้เราจะใช้เป็นสกรูนะครับที่ลักษณะของเขาเนี่ยใต้หัวจะมีรอยหยักนะครับเพราะตัวนี้มันจะทำให้ตัวหัวสกรูเนี่ยฝังเข้าไปในเนื้อของตัวแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์หรือว่าแผ่นฝ้าของเราได้จะเป็นปลายแหลมหรือว่าปลายสว่านก็สามารถใช้งานได้จะเริ่มติดตั้งจากบริเวณตรงกลางก่อนนะครับแล้วก็ไล่ไปบริเวณด้านข้างทั้งสองฝั่งพยายามนับสังเกตร่องของตัว แผ่นฝ้าเนี่ยให้มันตรงกันนะครับตรงนี้สังเกตที่ร่องนะครับ ให้ตรงกันมากที่สุดจากนั้นก็ยึดด้วยสกรูเลยนะครับ แล้วก็ทำการยิงสกรูเนี่ยให้หัวสกรูเนี่ยพยายามให้มันจมลงไปในเนื้อของตัวแผ่นฝ้าสักนิดนึงนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็มีการมาเก็บตัวหัวสกรูแล้วก็ทำสีอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับขั้นตอนเนี่ยเราก็สามารถไล่ติดตั้งนะครับไปให้ทั่วพื้นที่ได้เลยนะครับขั้นตอนก็ไม่ยากและก็ซับซ้อนนะครับส่วนตัวฝ้าระบายอากาศตรงนี้เราก็สามารถเลือกติดตั้งได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับเราสามารถที่จะเลือกใช้งานผสมรุ่นกันได้นะครับอย่างตัวนี้ผมก็จะมาติดตั้งบริเวณตรง ประมาณสักขอบของตัวฝ้าเพดานรอบนอกนะเพื่อตัวนี้จะเป็นตัวช่วยระบายอากาศ หรือว่าระบายความร้อนใต้หลังคาเนี่ย ออกมาได้นะครับนี่ครับเขาก็มีให้เราเลือกใช้อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับตามความต้องการของเราได้เลย ถัดมาในส่วนของบริเวณด้านข้างต่างๆตรงนี้นะครับที่ติดกับบริเวณด้านหน้าเนี่ยที่มันยังมีช่องว่างอยู่เราก็แค่ตัดนะครับ ตัวฝ้าครับเข้าไปติดตั้งให้เต็มที่สุดนะครับให้ทั่วพื้นที่ที่สุดเลยนะครับต้องบอกว่าในงานนี้ผมจะเลือกทำเป็นทีละช่วงไปนะครับ อย่างเช่นบริเวณชายคาด้านหน้าตรงนี้ผมก็จะติดตั้งโค้งเสร็จแล้วก็ติดตั้งตัวแผ่นฝ้าเลยนะเพราะว่าจะเห็นว่าตัวฝ้ารอบนอกเนี่ยมันมีความสูงนะครับดังนั้นถ้าเราจะต้องทำโค้งก่อนเนี่ยเราจะต้องมีการยกในส่วนของนั่งร้านต่างๆโดยรอบด้วยนะครับดังนั้นผมก็จะเลือกทำเป็นทีละส่วนไปมันก็จะสะดวก กับการทำงานของผมมากกว่านะครับทีนี้มาส่วนบริเวณด้านข้างนะครับซึ่งด้านข้างเนี่ยของตัวพื้นที่ทำฝ้านะครับมันจะมีช่องที่ยื่นออกไปเนี่ยอยู่สักประมาณไม่เกิน50เซนนะครับวิธีการของผมเนี่ยก็จะใช้วิธีการตีเส้นเต้านะครับตามแนวที่เราจะทำฝ้าบริเวณด้านข้างผนังเลยครับแล้วก็วัดระยะเทียบกับตัวเชิงชายนะครับว่ามันเท่าไหร่จากนั้นเราก็จะมา ตัดตัวโครงซีไลน์นะครับที่จะใช้ทำฝ้านะครับให้เป็นลักษณะแบบในวิดีโอเลยนะครับก็คือจะตัดออกมาฝั่งหนึ่งให้เป็นปีกแล้วก็พับเข้าด้านใน จากนั้นเราจะเอาส่วนปีกตัวนี้ไปยึดกับตัวโครงเหล็ก ที่เป็นโครงหลังคาที่เป็นจันทันนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นข้างผนังเนี่ยนะครับเข้าไปเลยส่วนอีกปลายฝั่งหนึ่งก็จะยึดกับตัวจันทัน ที่ติดกับตัวเชิงชายเลยนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามีความแข็งแรงเพียงพอสำหรับการยึดหรือว่าติดตั้งฝ้าลักษณะแบบนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าการยื่นของตัวแนวหลังคาด้านข้างของเราเนี่ยมันไม่ได้ยื่นเยอะ มากจนเกินไปนะครับแต่ถ้ายื่นเยอะเนี่ยเราต้องใช้วิธีการ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่จะทำให้ตัวโครงฝ้าของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากกว่านี้แต่สำหรับหน้างานนี้ผมบอกเลยว่าทำลักษณะแบบนี้สามารถที่จะใช้งานได้อย่างแน่นอนนะครับ จากนั้นเราก็ตัดนะครับตัวฝ้านะครับเข้าไปติดตั้ง ตามช่องว่างบริเวณด้านข้างทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะใช้วิธีการนี้นะครับไล่ติดตั้งตัวฝ้านะครับ รอบบ้าน ทั้งหมดเลยครับ จะเห็นว่าขั้นตอนแล้วก็วิธีการที่ผมใช้เนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนที่ทำได้ไม่ยากนะครับแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับ รวมถึงวัสดุด้วยนะครับก็สามารถติดตั้งตัวฝ้ารอบบ้านเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วลักษณะแบบนี้นะครับแต่หลังจากที่เราติดตัวแผ่นฝ้าทั้งหมดรอบบ้านได้แล้วนะครับสิ่งที่เราต้องทำถัดมานั่นก็คือการเก็บบริเวณขอบ ในส่วนของตัวฝ้ารอบนอกกับตัวผนัง หรือว่าตัวทั้งขอบของตัวเชิงชายต่างๆด้วยนะครับเพราะตรงนี้มันอาจจะมีช่องว่างเล็กๆอยู่แล้วก็ไม่ดูไม่สวยงามนะครับ เราก็จะต้องมาทำการติดตัวไม้มอบนะเพื่อทำให้ตัวขอบของตัวฝ้าตรงนี้ดูดีขึ้นดูสวยงามมากยิ่งขึ้นดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นการติดตัวไม้มอบนะครับ โดยไม้มอบที่ผมใช้ก็จะเป็นไม้มอบของตราเพชรตัวเดิมเลยที่ผมได้แนะนำไปนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่3เมตรความกว้างของหน้าไม้อยู่ที่ประมาณ5เซนเราก็จะมาตัดเอียง45องศาบริเวณตรงปลายของเขานะครับเพื่อให้มันชนกันบริเวณมุมที่45นะครับแล้วก็เข้ากันที่90องศาได้พอดี โดยวิธีการหนึ่งที่ผมใช้ในงานนี้นะก็คือการทำการคว้านนะครับในส่วนของตัวเนื้อ ตัวไม้มอบด้วยนะครับตรงนี้เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยฝังหัวสกรูได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราต้องยึดตัวไม้มอบนะครับกับตัวที่เป็นโครงสร้างหลังคาของเรานะครับพยายามที่จะยึดนะครับตัวไม้มอบกับตัวโครงเหล็กด้านข้างที่เป็นโครงหลังคานะครับตรงนี้ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็คงจะต้องเสริมนะครับในส่วนของตัวเส้น ซีไลน์นะครับเข้าไปเพื่อให้เราสามารถที่จะยึดตัวไม้มอบกับตัวโครงที่เป็นโครงซีไลน์หรือว่าเป็นโครงเหล็กได้นั่นเองนะครับ ส่วนของรอยหัวสกรูหรือว่ารอยช่องว่างต่างๆรอยต่อระหว่างตัวไม้มอบหรือว่าตัวแผ่นฝ้าต่างๆเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บด้วยตัว ยาแนวอะคริลิกนะครับ เนี่ยครับให้เรียบที่สุดเลย เพื่อว่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีการทำสีนะครับเพราะว่าตัวอะคริลิกเนี่ยมันสามารถที่จะใช้สีทาทับได้นะครับเราก็จะทำการป้ายไปที่หัวสกรูรวมถึงบริเวณรอยต่อระหว่างแผ่นของตัวไม้มอบด้วยนะครับเราก็ไล่ติดตั้งตัวไม้มอบ ทั้งหมดเลยนะครับเข้าไปที่บริเวณขอบนะครับ สุดท้ายเราก็จะสามารถติดตั้งตัวไม้มอบและตัวฝ้ารอบนอกของเราเสร็จ ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นขั้นตอนแล้วก็วิธีการทั้งหมดเลยนะที่ผมทำ ในการติดตั้งตัวฝ้ารอบนอกบ้านนะครับจะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับจะเห็นว่าตัวฝ้าก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งฝ้ารอบนอกนะครับ ตัวบ้านของผมทั้งหมดนะครับ ก็เป็นวิธีการแล้วก็ขั้นตอนที่มาแนะนำนะครับสำหรับการทำฝ้ารอบนอกลักษณะแบบนี้นะครับ สรุปในส่วนของงบประมาณที่ผมใช้ไปสำหรับการทำฝ้าภายนอกบ้านหลังนี้นะครับ พื้นที่อยู่สักประมาณ 20 ตารางเมตรหน่อยๆนะ เท่าที่ผมคำนวณดูก็ใช้งบประมาณไปไม่เกิน 4,500 นะครับ ตามรูปที่ผมขึ้นไว้ให้นี้เลยนะครับ หลักๆก็จะเป็นตัวฝ้า ของตราเพชรไม้มอบตราเพชรนะครับ แล้วก็ตัวโครงซีไลน์พวกสกรูแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ใช้ไป ส่วนการสร้างบ้านหลังนี้นะครับ งบประมาณที่ผมใช้ไปนะจนถึงณปัจจุบันแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ 220,000 นะครับ ตามที่ผมสรุปไว้ให้นี้เลยนะครับ ฝ้าภายนอกนะครับถือว่าเป็นอีกส่วนที่สำคัญเลยนะครับสำหรับการสร้างบ้านนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีข้อดีหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น คือช่วยนะครับเสริมความสวยงามให้กับตัวบ้านด้วยนะครับ หลังจากติดไปแล้วนะคือบ้านดูสวยขึ้นมาเลยนะครับ ปิดโครงสร้างหลังคา ป้องกันพวกแมลงหรือว่านกหนูนะไม่ให้เข้าไปบริเวณใต้หลังคาได้นะครับ รวมถึงช่วยลดความร้อนใต้หลังคาได้ด้วยอีกระดับหนึ่งเลยครับ ก็ถือว่าสามารถทำได้ด้วยตัวเองได้ด้วยนะครับ ไม่ยากนะครับ แล้วก็ท่านใดที่จะใช้ตัวแผ่นฝ้านะครับ ที่ลักษณะที่ผมใช้ก็เป็นของตราเพชรนะครับ เขาก็จะมีหลากหลายกลุ่มนะครับ ในส่วนของตัว ฝ้าให้เราเลือกใช้เลยตามรูปที่ผมขึ้นไว้ให้นี้นะครับ สามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างชั้นนำทั่วประเทศ หรือว่าเป็นร้านขายวัสดุใกล้บ้านก็มีนะครับ ก็ลองดูเป็นแนวทางสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าจะเป็นไอเดียและเป็นแนวทางในการทำฝ้าภายนอกลักษณะแบบนี้ด้วยตัวเองได้นะครับ สวัสดีครับ